สวัสดีครับ boy bk ครับ วันนี้มากับ M14 มี 2 ตัวนะ SOCOM รออะไหล่แห้งแล้วก็จะประกอบ ก็ค่อย test แต่ตัวนี้เสร็จก่อนก็ มาด้วยอาการเงียบนะครับ แล้วก็ต้องรีบรีวิวเนื่องจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องรีบส่งกลับกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เราก็ลอง test ทั้ง semi ทั้ง auto เรียบร้อย ตั้ง hop เรียบร้อย ตอนนี้เราสนุกกับการยิงไกลๆ เพราะมันเป็น sniper อัตโนมัตินะครับ เราก็เลยจะลองยิง test ดูก่อนนะครับ คิดว่าในกล้องน่าจะเห็น ผมจะยิง test ความแรงกระสุนนะครับ 423 สัก 3 นัดนะ 419 420 422 แล้วก็เห็น กระป๋อง can เป๊ปซี่ can นะครับ 2 กระป๋องตัวนู้นผมได้ยิงตัวใกล้ก่อน ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูมอนิเตอร์ไม่เห็นเพราะแสงมันจ้ามาก ถ่ายรูปก็ไม่ติดนะตอนนี้ 422 เนี่ย มัน flicker free ผมยิงด้วยขวาแล้วกันเพราะผมถนัดขวานะ ออกซ้ายไปหน่อย ออกซ้ายไปหน่อย เฉียดซ้ายไปนิดนึง โดนแล้วนะ โดนนะ สูงไปนิด ไกล สูงไปนิด หมอบต่ำแล้ว หมอบต่ำเท่านี้ โอเค ออโต้นะครับ ไขลานนิดนึง ใกล้ก่อนนะ ลูกหมดอ่ะ ลูกหมด ลูกหมด เรา test ด้วย 20 นะ แล้วก็ใช้ 20 บรรจุ 440 นัดนะครับ แมกกาซีนตัวนี้ M14 ยิงดีครับไม่ผิดหวัง มารุอิ ไม่เคย ทำให้ผิดหวังนะครับ ไขลานก่อนนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มัน test ค้างอยู่นิดนึงตรงที่ว่า semi แล้วมาตอนนี้จะ test auto นะ เอาใกล้ก่อนนะ ใกล้อีกทีนึง ไกล เซมิ ยิงไกล ใกล้ ต่ำไป สูงไป ประมาณนี้นะครับ M14 ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ